พิเศษที่ส่งออกเนี่ยหักไปถึงขนาดนี้ก็ หยุดเก็บชั่วคราวกิโลละ5 บาท เก็บเป็นขั้นบันไดแต่ผมถามพ่อค้านั่งไกลๆผมเนี่ยไม่ขั้นด้วยแล้วอาจจะขั้นเป็นในทีแต่ผมไปถามที่บุรีรัมย์ที่ระยองเขาบอกว่าเขาเหมาเข่งเลย เก็บ5 บาทรวดเลยเพราะอะไรเพราะว่าเก็บวันนี้จะส่งออกอีก2 เดือนข้างหน้านี่ใครจะไปรู้ว่ายางแตะ100ไปเขาต้องจ่ายแล้วตรงนั้นขาดทุนใครจะชดเชยอย่างนั้นผมไม่เห็นด้วยที่จะใช้ทำแบบขั้นบันไดทำเหมือนมาเลเซียเขาดิเขาเก็บบาท40เป็นอัตราเดียวเราก็ยอมให้เก็บเพราะว่ากองทุนสงเคราะห์ยางนี่จำเป็นต้องใช้แต่ว่าเก็บอัตราเดียวแล้วก็ใกล้เคียงประเทศอื่นเขานี่ในพระราชบัญญัติเนี่ย จะเอาเงินเซฟเนี่ย อีก 35% นะเขาก่อนเอาไปใช้15ตอนนี้เพิ่มเป็น35เพราะเงินเซฟเนี่ยมันไม่ต้องไปผ่านกระบวนการของงบประมาณ จะซื้อรถเพียง20 คันซื้อได้เลยบอร์ด